กับสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าว ไมชาเนล นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองใช้เจ้ากล้อง GoPro Hero สิบสอง นะครับ ถ่ายโหมดโหมด Time Lapse นะครับ หรือว่า Time Warp นะครับผม โหมด Time Lapse หรือว่า Time Lapse จะเอาไว้ถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระอาทิตย์ตกดินนะครับ มันจะเป็นโหมดไวๆนะครับผม แล้วก็จะถ่ายเมฆนะครับ วันนี้จะไม่ได้ถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระอาทิตย์ตกดินนะครับ แต่วันนี้จะมาถ่ายเมฆนะครับผม เดี๋ยวนี้จะลองถ่ายตัวโหมด Time Warp ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมว่า GoPro Hero สิบสอง ถ่ายโหมด Time Warp หรือ Time Lapse จะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้แล้วก็จะถ่ายไว้นะครับผม อาจจะถ่ายนานหน่อยนะครับผม อันนี้คือเป็นบรรยากาศที่เราจะใช้กล้อง GoPro ถ่าย Time Warp นะ นี่นะครับ จะถ่ายเมฆอันนี้นะครับ ได้เตรียมกล้อง GoPro ไว้แล้วนะ ยังไม่ได้ถ่ายนะครับตอนนี้นะ มุมถ่าย Time Warp มันจะมีไม่เยอะนะครับ มุมมีเลนส์ wide นะครับ เลนส์ wide คือมุมกว้างนะครับผม แล้วก็จะมีเลนส์ L นะ เลนส์ L นี่คือจะไม่ใช่มุมกว้างนะ จะเป็นมุมปกติที่มือถือใช้ถ่ายกันนะครับผม ผมจะถ่ายเลนส์ wide นะ ถ้ามาในโหมด โหมดนี้คือ Time Warp หรือ Time Lapse จะถ่ายเลนส์ wide ได้ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นโหมดปกติจะถ่ายเลนส์ wide ได้เยอะนะนี่นะครับ อันนี้คือเลนส์เลนส์ปกตินะครับ ที่ถ่ายในมือถือนะ นี่นะครับ เลนส์ปกติที่เราถ่ายในมือถือจะเป็นเลนส์นี้แล้วก็เลนส์ wide W นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเลนส์ S คือจะกว้างกว่าเลนส์ wide เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกเลนส์ H นะครับ ที่เป็นเลนส์มุมกว้างสุดๆนะครับ ในการถ่ายวิดีโอนะ แต่อันนี้ผมจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับ แต่เป็นถ่ายโหมด อันนี้เป็นวิดีโอนะ เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอก่อนนะครับ ถ่ายเป็น สี่ เค นะ ตัว GoPro ถ่ายได้ถึง เอช ดี อาร์ เอช ดี อาร์ สามารถถ่ายได้ สี่ เค แล้วก็ ห้า เค ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็ สี่ เค ที่ หกสิบ frame rate นะครับ ตัววิดีโอ เอช ดี อาร์ อันนี้จะไม่ถ่าย เอช ดี อาร์ นะ จะถ่ายปกตินะครับ ถ่ายได้ถึง สี่ เค ห้า เค นะครับ อันนี้นะ เห็นไหมครับ ส่วนตัว สี่ เค จะสามารถปรับตั้ง refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ frame rate นะครับ แต่ถ้าถ่าย สอง เค refresh rate จะตั้งได้สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ เฟรมนะครับ ตัวนี้คือ GoPro Hero สิบสอง นะครับ แต่ถ้าถ่ายร้อย หนึ่งพันแปดสิบ พี นี้จะได้ถึง สองร้อยสี่สิบ frame rate เหมือนกันนะครับผม แต่ส่วนมากอันนี้ผมไม่ค่อยได้ถ่ายนะ สอง เค ก็ไม่ค่อยได้ถ่าย ส่วนมากจะถ่าย สี่ เค กับ ห้า เค เลยนะครับผม ผมจะถ่าย หกสิบ เฟรมก่อนนะ เดี๋ยวจะถ่ายเอาเป็นวิดีโอที่ไม่ใช่โหมด Time Warp ก่อนนะ จะถ่ายไว้สักประมาณ สิบ นาทีนะครับ แล้วก็จะถ่ายโหมด Time Warp นะครับ โอเค มันพอมีเมฆอยู่นะ พอกดเลื่อนมาฝั่งนี้นะ จะเป็นถ่ายโหมด Time Warp หรือ Time Lapse หรือว่า Night Lapse นะครับ ถ้าเป็นตรงกลางคือถ่ายวิดีโอนะ ถ้ามาฝั่งนี้คือถ่ายรูปภาพนะครับ ถ่ายภาพ ถ่ายภาพนิ่งได้นะ จะถ่าย Time Warp นะครับ ตั้งกล้องดีๆ Time Warp จะถ่ายได้เป็นเลนส์ W นะ เลนส์ Wide กว้างสุดเลยนะ แล้วก็จะถ่ายเป็นวิดีโอ สี่ เค นะครับ เพราะว่าถ้าถ่าย ห้า เค ตัวเครื่องตัดหรือเครื่องตัดต่อในมือถือมันไม่รองรับนะ รองรับแค่ สี่ เค หกสิบ frame rate นะ ถึงแม้ว่าจะถ่ายมาได้ ห้า เค หรือ แปด เค นะ ถ้าเป็นมือถือ ก็มาตัดเป็นวิดีโอ สี่ เค อยู่ดีนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นโหมด Time Lapse หรือว่า Time Lapse นะ ถ่าย Time Warp นะครับ ถ่ายเมฆนะ จะเห็นเมฆนะครับผม จะกดถ่ายเลยนะครับ ด้านบนคือปุ่มถ่ายนะ โอเค เดี๋ยวจะถ่ายตั้งกล้องไว้สักพักหนึ่งนะครับผม นานอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะปิดกล้องนะ เดี๋ยวรอดูว่าถ่าย Time Warp หรือ Time Lapse จะเป็นยังไงนะครับผม จะสวยไหมนะครับ จาก GoPro Hero สิบสอง นะครับผม รอชมกันเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม วิดีโอที่ได้หลังจากที่เราถ่ายโหมด Time Lapse ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดท่านใดชอบหรือเป็น เอฟ ซี บ่าวไมชาเนล ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้มาสอนวิธีการถ่ายโหมด Time Lapse หรือ Time Warp ในกล้อง GoPro Hero สิบสอง ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูเฉยๆนะครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับผมคลิปนี้นะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปถ่ายในเมืองให้ เอฟ ซี บ่าวไมชาเนล ที่อยู่ไกลๆนะได้ดูนะครับผม ว่าเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศในเมืองนะครับ ในเมืองหลวงของประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพมหานครนะครับผม เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับผม จะไปในจุดที่ใจกลางกรุงเทพเลยนะครับ ใจกลางเมืองเลยนะครับ จะอยู่แถวไหนเดี๋ยวรอติดตามนะครับผม ไม่นานนะครับ